นนกุลงานเข้า เหตุจากผู้จัดการแอฟจะแต่งงาน เลยโดนจี้ถามเต็มๆ เรียกว่างานเข้าเต็มๆสำหรับพระเอกกล้ามล่ำ นนกุล ชานนท์ หลังโผล่คอมเมนต์ใต้ภาพสาวแอฟ ทักษอร ในภาพโพสต์ยินดีผู้จัดการส่วนตัวถูกแฟนหนุ่มขอแต่งงาน เลยเจอคอมเมนต์ขยี้ยับๆว่า เมื่อไหร่จะได้ติดจรวดแต่งงานสักที โดยสาวแอฟลงภาพพี่เปิ้ล ผู้จัดการส่วนตัวถูกแฟนหนุ่มขอแต่งงาน โดยนางเอกสาวโพสต์คลิปนาทีสุดประทับใจ พร้อมเขียนข้อความแสดงความยินดี พร้อมเขียนข้อความแสดงความยินดี ซึ่งนนกุลได้เข้าไปคอมเมนต์แสดงความยินดี แต่งานนี้นนกุลมิวายเจอแฟนคลับแซวยับ ในทำนองว่า แล้วเมื่อไหร่ตัวเองจะมีข่าวดีกับหวานใจ แอฟ ทักษอรกับเขาสักที เมื่อไหร่ถึงคิวหัวหน้าครับ คิวต่อไปจะเป็นใครนะ มีภาพในหัวแล้วหรือยังครับพ่อ รอติดจรวดอยู่นะคะ แฮชแท็ก อยากแสดงความยินดีกับคุณแอฟแล้ว นนท์พร้อมยังครับ กองเชียร์พร้อมมากครับ รีบเลยนะครับ